สวัสดีครับนักธุรกิจทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเว็บไซต์เบื้องต้นนะฮะ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่เว็บไซต์ innovativebackoffice.com นะครับ จากนั้นเลือกภาษาที่ท่านถนัดนะฮะ เลือกภาษาไทยครับ ก็เนื้อหารายละเอียดต่างๆ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นเราจะเข้าไปเช็คคอมมิชชั่นหรือสั่งซื้อสินค้าหรือการสมัครสมาชิกใหม่นะฮะ ให้เข้าไปที่เมนูล็อกอินนะฮะ จากนั้นกรอก ID ของท่านนะฮะ กรอกรหัสผ่าน และกรอกรหัสป้องกันนะครับ โอเค ก็จะเข้ามาหน้ากลางหรือหน้าแดชบอร์ดนะฮะ ก็คือหน้านี้นะฮะ จากนั้นเราจะไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ส่วนตัวของเรานะครับ ที่เมนูตรงนี้นะฮะ เพจส่วนบุคคลนะครับ เลือกการจัดการเพจนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านยังไม่ได้ทำการตั้งชื่อเว็บไซต์นะครับ สามารถเลือกชื่อตั้งชื่อได้ที่ตรงนี้นะฮะ เลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพของท่านนะฮะ แล้วหากมีวิดีโอแนะนำส่วนตัวของท่านก็สามารถอัปโหลด URL ไว้ที่ตรงนี้ได้นะครับ โดยสังเกตว่าจะมีให้ Copy ID ที่อยู่หลังสุดของลิงก์ YouTube นะฮะ สังเกตจะอยู่ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับนะฮะ Copy ตัวนี้มานะฮะ มาแปะไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปดูในส่วนของโซเชียลมีเดียนะฮะ ท่านใช้อะไรบ้างนะครับ Facebook Twitter นะฮะ หรือว่า Google Plus นะครับ ก็สามารถมากรอกรายละเอียดไว้ตรงนี้ได้นะครับ โอเค จากนั้นก็กดบันทึกนะครับ เป็นอันเรียบร้อยในการตั้งค่า ท่านก็สามารถมีเว็บไซต์ส่วนตัว เอาสามารถใช้ได้ทั้ง2ลิงก์นี้นะครับ ใช้ลิงก์ไหนก็ได้ ใช้ลิงก์นี้ในการไป recruit คนใหม่นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้า Outlet นะฮะ ท่านสามารถไปทำการโฆษณาเพื่อขายสินค้า โดยใช้ลิงก์ไหนก็ได้นะครับ 2 ลิงก์นี้ โอเคครับ ต่อไปไปในส่วนของการสั่งซื้อสินค้านะครับ ไปที่เมนูช้อปปิ้งนะครับ จากนั้นเลือกซื้อนะฮะ หากท่านต้องการ สั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้าของท่านก็ให้ เขียนที่อยู่ใหม่นะครับ ที่อยู่จะส่งใหม่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดคำว่า ใหม่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กรอกชื่อที่อยู่ผู้รับสินค้านะครับ บริษัทจะทำการจะส่งให้ แล้วกดบันทึกนะครับ ต่อไปผมจะ พูดในส่วนของการสั่งซื้อสินค้า โดย ชิปไปที่ที่อยู่ที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ จากนั้นผมกดซื้อนะฮะ โอเคครับผม จากนั้นก็เลือก Thailand นะฮะ ตามเมนูนี้นะฮะ เลือกซื้อสินค้าตามที่ท่านต้องการได้เลย ในที่นี้ผมจะสมมุติซื้อ IG Power Clean นะฮะ ในราคาสมาชิกจำนวน 1 ชิ้นนะฮะ ผมกด ปุ่มนี้นะฮะ สังเกตว่าจะมีสินค้าเข้าไปในตะกร้าของผมแล้ว จากนั้นผมกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ก็จะตรวจสอบว่าจำนวนถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้ยอมรับเงื่อนไขของทางบริษัทนะฮะ จากนั้นกด อีกครั้งหนึ่ง กด confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ